สวัสดีครับ
นั่นเด้
ก่อนรถ
มันเด้
บรรยากาศหลังบ้านนะครับ
มันอยู่ใส่
เป็นวัน จะเอาอะไร
มัน
นี่ไง
ขอหน่อยเอามาให้เลย
เพราะลูกคือเอียงแค่เตามือเอียง
เอียงโหลดโหลด
นั่นน่ะ
อืม
เอียงกระเทเล่เลย
สวัสดีครับยูทูบเบอร์ <laughs> เต็มตัวนะครับ เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวครับ แอดปาล์ม
เอาโหลดโมลม
จ่าอาร์ตจานุอาสาแล้วก็
พิธาเราเด้อ
ลูกน้ำเหรอลุงตั้งชื่อให้ใหม่เหรอ
ไม่ลูกน้ำที่นก
อ๋อ นกยุงนะครับ
เรียกซะลูกน้ำผันว่า
หลงเหรอ
ลูกนกก็บอกว่าลูกน้
นี่นะครับ
ลูกเองก็ได้
import จากอุดรครับ
ใส่โหลดตัวจะสิถามมัน
ำนี่สองแม่ลูกทะเลาะ
ตลอดครับตลอด
ทะเลาะเลยค่ะเทียงกันด้วย
จ่าเอ็มมาอยู่นี่ว่างหารอบแล้วครับเนี่ย
ยังเด้อ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
เอกหวยครับ เอานวลเบิดแล้วมันเบิด
เราไม่ได้กินเบิด
นกเบลมากินไหม ในตู้นะ
แกไปโดนเด้อผมลอยกินเบิด
<laughs> เสียสิทธิ์ดิ
อ้าปากทีวีเลย
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
มาทำอะไรกินอายอยู่
โอ้มันยังไม่มีควันพี่น้อง
ก็ไปเรื่อยๆก็แม่
มันก็เริ่มมาแล้วตุ่ม โอ้โหอาย
ทานบ่กล้าดีเนาะ
ใช่ครับ
เป็นน้ำทาน
นั่นมันมันมันเปียกๆเตานั่นยังนิดได้ปะ
ใช่รอบๆสอง ติดเองก็ได้ตัว มันกำลังติดใจเย็นอย่าไปห่อนก่อนไฟล่ะ
สงสัยบ่าวนูเบิดไฟแล้วครับ สงสัยบ่าวนูหมดไฟนะครับ
ไม่คนละอันเหรอ
ห่อนก็ไฟไปแต่ว่ามันบ่ห่อน
มันเหมือนคนละ
อ้าวนี่มีหอยพร้อม
อันนี้ก็มีหอย
คือกันคือกัน
บอล
โอ้
ไปเอง
พอดี
ลุงเสือ เอาเขามาให้แอดปาล์มมากินเขากับเนื้อย่างนะครับแอดปาล์ม มาป้า
แค่ยังน่ะ
ของมาไว้
ได้ยินข่าวแว่วๆว่าน้องเอ็มเรา ได้อะไรมาฝาก
เป็นอย่างแต่ก็
มามาพี่อ๋อเนื้อย่างครับ
ได้ยินข่าวเลย
แว่วแว่ว โอ้ หมูกระทะนะครับ
จากอุดรนะครับ
เฮ้ย จากอุดรเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
มาพี่รัฐ
อันนี้แหละครับทำให้พี่อ๋อท้องเสียเมื่อวาน
มันคืออะไรครับ
เมียงอะตำเมียงตำเมียง
นี่เหรอ
เนี่ย
ได้เดี๋ยวมันก็ไม่หมด
อ๋อ
อร่อยอยู่
นี่ป่ะ โอ้ที่เด็ดเลยเนี่ย
เอ้ยนั่งสูงกว่าเขาจะลุก
บู๊ยเบิ่งสูงเนี่ย
ขออนุญาตขออนุญาต
นะพี่เหรอ
เอาเลยพี่กินแล้วโอ้ตาสบายโดนน้องเอ้ยพี่
เอากินแล้วบ่ พี่รัฐกินยัง
สุดๆแล้วเนี่ยพยายามจะลดหุ่นแล้วนี่
อ๋อ โอ้ยอยากรถมัน
มาดูแล้วไปบ่อยไปนะยาย พอกันเลย
เว้ย
<laughs>
พอกันเลยเด้อนั่น
มันไม่ลงเลยได้ไหนน่ะ ดูดิ
โอ้โหดูครับ
มันไม่ลงเลยนี่น่ะ
เหมือนลูกนิมิตเลยครับ <laughs>
เอ้ยกูระเบื่อแท้เลยดิ ไม่เอายังไงมันก็ไม่ลงนี่น่ะ
ตอนมายังไม่อ้วนขนาด
ขนาดทำงานหนักใช่ไหม
อันนี้ยังไม่สุกนะคะทุกคนแต่ว่า
เอออาร์ตบอกอาร์ตมา
ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
ไม่ได้กินนะแต่ว่ายังสุก
กกอกอาร์ตก็อ้วนขึ้นนะ
อ้วนทุกคนพี่ดูแล้วอ้วนทุกคนอ้วนทุกคนดูใครดูไอ้นู่น
ขาย
โอ
แล้วกันนั่น
ขายจะกิฟ
้
ใครดูไอ้นู่ไก่ใครดูไอ้นี่ไอ้นู่ไอ้นี่ใครจะอ้วนกว่ากันก็ดู
อาปากค่ะอาปาก โอ้ยนกป้อน
ดูกำนิกเลยนะ
โอ้ ยขอโทษที น้องจองอ่ะมือขวาพี่แล้วน่ะ
ตอนนี้พี่อ๋อมทำไมมันแข็งมันไม่
มือขวาพี่น่ะไปไหนได้ตลอดเลยนะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องเอ็มนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะหนู
ครับ
เดี๋ยวลุงพลก็คงจะได้ออกมาทานเนาะ
ไหน
ครับผม
ขอบคุณมากคร
แก้ว
เอ็
ับสวัสดีครับ
น้ำน้ำใจ
มกับอาร์ตนะครับด้วยกันครับด้วย
ผม
น้ำเก๊กฮวยเหรอ
กัน
ใช่
โอเค
ฮะอะไรเจ๊งไหม
น้ำเก๊กฮวย
นี่พูดอยู่หลังพูดอยู่หลังพูด
บอบอไปกินข้าวแล้ว
เสียง
กินกินเก๊กฮวยดูแล้วจะว่าทองออกนะ
เนาะ โอ้แย่เลยนี่
ต้องต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอันแล้ว
เปลี่ยนเป็น
เก๊กฮวย
เอาเป็นน้ำ
สุกระบนก
เป็นเจ๊งไหม
บ่น้ำยังก็แดงๆนั่น
นะ
เออ
กระเจี๊ยบ
แม่นมันต้องไปทางพุ่นแล้ว
เฮ้ยมันต้องกระเจี๊ยบมันเนาะ
มันยังบ่อ้วน
เออ
ยังไม่อ้วนเนาะ
แอดปาล์มกินแอดปาล์มกินกิน
น้ำมันนี่น้ำ น้ำตาลมันหลายมันหวานมันอ้วน
โอ้มีปั้นข้าวด้วยนะครับ
อีหยังนะอ๋อตามกุ้งบอก
สูตรเด็ด
อืม
โอ้ยนายเด้
อันนี้ล่ะหนูโอ้ยบ่ได้กิน
นูนูนูใจเย็นนู
ขอเสียงหัวเราะ
หมอป้าแตนมา
เสียงหัวเราะกระดังฟาปู
ไปเอาทานตัวนั้นมาใส่เป็นอย่างเหรอ
เดี๋ยวเบิ่งมัน
เนาะ ยกออกดิ
เออมันมิดมัน
โอ้
โอ้มันกำลัง
มิดไป
เดเดเดเอา
แซ่บร้อย
กำลังติดกำลัง
ได้ได้
อันนี้ตำกุ้ง
มันยังบ่ติดเลยเนาะทานนี่จังทานมันเปียก
อันนี้ตำกุ้ง
เนี่ยมึงดูเท่านั้นนี่มึงดูมันดูนี่มึงดู
แม่น
ตำกุ้ง
เท่า
โอ้อ้วน
นะคะทุก
เอ
จริง
คน
้ยมึงเคยดูเธอไอ้นิกไอ้นิกแล้วก็ไอ้นุเออนี่มึง
นกขอซีมหน่อย
ฝ่ามาเคลียร์ทานสักอัน
ชิมยังครับ
ขอชิมกัน
กินตำกุ้งค่ะไม่กิน
มันต้องตุยเลยคุณผู้ชม
เป็นยังไง
ใช่
แซ่บไหม
เป็น
ตำกุ้ง
อ๋อนี่ไง
ตำกุ้ง
ป้าแตนป้าแตนไปหามาจากไหน
ตามกุ้ง
เอานก
มันต้องตุย
ซิม
อือหือ
หาหมด
กินดิบบ่เนี่ย
หาหมดอำเภอไม่เห็นเลยนะ
ดิบบ่
ไว้ดิบบ่
อ่ะ
ดิบ
ตำกุ้ง
ตาม
ดิบดิบ
กุ้ง
กุ้งเต้นเนี่ยโอ้ยอร่อยเมื่อวานตำไหนตอนนั้นนี่ใช่ไหม
กุ้งเต้นแต่เขาตำเอา
แต่ว่าตำเอา
อืมเปรี้ยวความ
ตำใส่ประกอบ
เขาเรียกอะไร
ประกอบ
มันแซ่บเลยตำ
เขาเรียก
กินกับผักขะเมกนี่ครับ
ก็เปรี้ยวแท้
เออ
ก็เปรี้ยวแท้
ว่าบักกอกเนาะ
อ่าชิมหนะครับชิมนะครับ
กินพริกไปด้วย
ใส่มะกอกเนาะ
พริกสดพริกสด
เป็นไงครับ
มา
แซ่บมันแซ่บ
นี่หนูจะกินให้ดู
กินกับผักเมกเด้อเมื่อบันคอบ่ได้
แซ่บปะ
เหมือนกุ้งเต้น
เก็บมาเนาะ
เอาอะไรโดนเนี่ย
เปรี้ยวเลยเนาะเปรี้ยวเผ็ด
เหมือนกุ้งเต้น
มันตำดิบเลย
ทำไมไม่เต้น
ก็เขาตำ
มันเต้นไม่ไหวแล้ว
เอากินมันหมดด้วย
อ่ะนิกนิก
อืม
เออนี่ให้นิกจัดการนี่นุ้ย
แน่แน่
ไปนั่งข้างไอ้นุ้ไปนิก
โอ้ยยังนูยังบ่ได้กินอยู่
โอ้ยนี่ไง
เอาไปมาจะหลงชื่อได้ป่ะเนี่ย
นู่นนิดเลย
ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิกไปนั่งข้างไอ้นุ้ไอ้นุ้ไปนั่งข้างไอ้นิกโอ้ยกูงงกันชื่อ
ใกล้กันไรนะ ดีอยู่เป็นอดีอยู่เราเป็นออ่าง
เออ
เราเป็นออ่าง
ยังยังรอดหน่อย
จักหน่อยพัดงิกๆย่างให้หนูแน่จักหน่อย
ไอ้นิกนิกไปย่างไอ้นุ้เลย
นี่
เฮ้ยอันนี้ก็นอนหนู
นูไอ้นู
เออ
อันนี้ก็นอนหนู
เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมาอยู่นานไม่ได้นะเธออ้วนเลยนะอ้วนแน่ๆนะเธอ รีบกลับนะ
มีนกลับใช่ไหมคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ไม่ใช่
นิก
สู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ
อ้วนนะ
นิกนุนก
วันนี้ ปาร์ตี้เล็กอีกแล้วนะครับหมูกระทะอีกแล้วครับ
ไม่ค่อยหนาวเนาะมันเนี่ยวันนี้ไม่
ไปงั้นเรากลับ
เจ้า
ปล่อย
หนาวครับ
ภาพนะครับขอบคุณครับ
เด็กๆกินไป
วันนี้ไม่ค่อยหนาว
เราเข่าแล้ว
ครับ อุตส่าห์เอาเสื้อแขนยาวกับไอ้ผ้าห่มมา
โอ้ภาษาภาษาไม่ได้ภาษาเด้อ
ฮะ
ตั้งเยอะ
เจ้าภาพหัวโต๊ะบ่
แมน
จะอาร์ตก็ไปตีวงไกลนะครับผม
โอ้จะเอาสักแปดกัน
อ่านี่
เอาแปด
หาชั่วโมงบิน นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับ
ยี่ใส่
ลุงกับป้ายังให้สัมภาษณ์อยู่เนาะ
ขอสักแปดกันนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็มาดูสักแปดนะ ดูให้จ๋านะครับ
ขอตรงๆเลยเนาะขอตรงๆเลย
ขอตรงๆนะ
จ้าจะขึ้นหรอเปล่า
บอกว่าคือ
ไม่จะลงคลิป
บอกลงคลิป
อุ้ยไม่แล้ว
ถ่ายคลิปไว้ครับ
ไฟแห้งปะ
ไลฟ์สดอยู่นะครับจ่าอาร์ตจ่าเอ็มกนกยุงขอสัก
แปดนาที
หนึ่ง
นกลงเหรอเดี๋ยวจะไงที่
เปียก
โอ้
ทายอีหยังกับพวกหนู
ฝ่าวลงฝ่าวลง
โอ้แสบขนาดเลยว่ะ สิอิ่มก่อนได้จังหน่อยนี่
สัมผัสบ้าวนูกัน
ห้ากิโลเด้อกินให้หมดเด้อวันนี้
ได้กินสักตอนยังครับ
ยังครับยัง คือน้ำลายเอื้อกเอื้อกแล้วครับ ถ้ากินอยู่นะครับ ใจร้อนใจร้อนกว่าไฟนะครับ เดี๋ยวจะกินเหมือน
ขนาดขนาดเนื้อวัว
ข้าวเหนียวอีกแล้วนะคะ
จัดจัด
เดี๋ยวจะกินแบบ
พี่มันก็จะใส่ข้าวเหนียวเหมือนกัน
พอเสือเว่าอยู่บอล
อืม
กินดิบๆแล้วก็จังต้มน้ำร้อนๆแล้วสูตรตามให้มันไปซุกอยู่ในท้อง
ไม่ท้องกันนะ
ให้มันไปต้มอยู่ในท้อง
สร้างวาเนาะเบา
ข้างคนเขาจะกินจนสิอิ่มละทางนี่ฉันอะไรกินจักตอนอยู่
ทางนี้เดี๋ยวรอ
ยังยังถ้าอะไรกินด้วยกัน
สงสัยบ่าวนูไม่ค่อยมีไฟนะทางนี้นะ
เออเป็นหนุ่มเป็นแน่น
เอาไม่มียังไงก็ได้กินก็ย้อนบ่า ก็ไฟมา
คนดัง คนดัง
แต่ฝั่งนี้รู้สึกว่ากระทะเริ่มจะไหม้แล้วนะ
ทางนี้ยังบ่มีเงินอยู่
แถวนี้ไม่
ทุกเลย
เออมันคือดำว่ะ
บ่ได้ท่ามั่นบ่เรื่องไหน
ทาแล้วนะน้องทาแล้ว
ท่าละบ่
มันคือด
โอ้ยจะจะว่าจังสั้นหรอควันขึ้นมาทางนี้ล่ะ โอ้
กำลัง
ำมาแล้วนะครับ ครับ ป้าอยู่ในบ้านเนาะ
กินอะไรป้าแตนกินอะไร
โอ้ขอบคุณครับ
เมี่ยงปลาทูให้ปากให้ป้ากับลุง
ป้า กำลังครับมาป้า
ป้าเอาเมี่ยงปลาทูมาให้ครับนี่
ป้าเอาเมี่ยงปลาทูพี่นัดเอาเมี่ยงปลาทูมาให้ ก้อยก้อยกุ้งกับมี่ ครับครับ ป้าจะกินก้อยกุ้งมานะ อืม
หายากคักเด้อกุ้งหาไม่ใส่
รถกับข้าวรถน้องรถน้องดี ชื่อยังเกาะ
นิกกี้ไปนอนใช่ไหม
ครับบรรยากาศที่หลังบ้านนะครับ
เอ้ย พี่เติร์
หมดแล้วล่ะ
อะไร
มันไปกิน
มันนี่ไงมัน
โอ้นิกกี้มาอยากกินด้วย
เอาใหม่เลยเหรอ
บ้านประจำของเรา
จริงๆต้องย่างแห้งๆนะคะกินมันมันอร่อย
ไม่ครับ
กูพันหาแล้ว
ลุงพรุ่งนี้ไปกี่โมงครับ
คือ เขาบอกตอนเช้า
เช้าเลยเหรอครับ
เช้าคงนอนเช้า ไม่เช้าขนาดนั้นนะมั้ง
ครับ
แปดโมงแล้วไป งานหล่อพระนี่เหรอ
ชุดขาว
ใส่ชุดขาวเหรอ
ชุดขาวปกติ
ยัง
งานหล่อค่ะ
มีอยู่มีอยู่ไอออกมาอยู่
นี่สุดเช้าเลย
คือชาวหลายกลม
ชุดขาวกางเกงยีนก็ได้
เรียนตอน
นี่ครับบรรยากาศที่หลังบ้านนะครับ นกยุงไม่รู้กดอะไรอยู่นะครับ
อุ้ยเจสซี่กับเซนอน
บอลเหรอ
วันอาทิตย์
เอาหนุ
เสือขาวคือรอเนี่ยแท้
อืม เหมือนเคนธีรเดชอะ
มาเขาจะว่าเสือขาวคือรอเนี่ยแท้เขาจะว่า
นุไลสดครับ <laughs> ตั้งอย่างนี้
น้ำจิ้มก็เผ็ดอะ
เผ็ดแล้วครับ
โอ้ยเผ็ดหยังหวานไปเลย
ร้านเดิมครับ ร้านเดิม
น้ำพริกไปเม็ดหนึ่ง
แม่แล้วน้ำจิ้ม
ที่เดินมาได้บอกว่า เผ็ดอะเนี่ย
โอ้เอาคือหรอก
นี่มา มา
กำลังหอนแล้วกำลังหอนแล้ว
โอ้ยหนู
ฮะ
ทำไมควันมาทางนี้
จักแล้ว
เอ้าคือมันจิตคือมัน
หมายจังสี่แบบพี่น้องกองไปเลยตัวมันก็ถือควายเต็มเต็มเลย
เหยียบเพิ่นไหมาหลายแห้ง
นี่
เหยียบ